ใช่ ไปคิวอัน
อ้าว
ดูว่า Merry Christmas ไปค่ะ พี่ลินไปค่ะ
เหนียวแมคคาเดเมีย
ด้านบนนี้ครับ
อ๋อเมียแมคคาเดเมีย
โอเคครับ
เหนียวแมคคาเดเมียข้างในมันจะเป็นไส้แมคคาเดเมียอย่างเงี้ยหรอ ไม่มีไส้เลยเอาเป็นขนมปัง
ไม่มีไส้
ตัวไหนนะครับ
เหนียว
ตัวเหมียว
ตัวเมนเดลีนจะเป็นเหมือนขนมไข่ฝรั่งเศสนะครับ
เธอแมคคาเดเมีย
โอ้ตายแล้ว
ได้เมนเดลีนครับเมนเดลีน
<laughs> เหมือนดาลินใช่
ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง
มันจะ texture มันจะออกแนวแบบ butter นิดนึงนะครับ
อ๋อ butter นิดนิด
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวดิ
ไป
อ๋อนี่
อันนี้มีตาด้วยอ่ะ
Signature ของที่ร้านมีแนะนำไหมคะ
ถ้าถ้าแนว Special Drink ถ้าชอบแนว ก็จะมีแนะนำเป็นลาเต้ใบเตยนะครับ
อ๋อลาเต้ใบเตยถ้าไม่เป็นกาแฟ
ใช่ ถ้า non coffee จริงๆ ก็จะมีทั้งผสมนมแล้วก็ไม่ผสมนมครับ
อืม
ถ้าไม่ผสมนมจะมี orange juice lemon honey แล้วก็ลานดอกไม้ครับ ลานดอกไม้จะเป็นน้ำส้ม blend กับ elderflower ครับ
อืม
อ๋อเอลเบอร์
รสชาติจะมีความ complex มากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องดื่ม refreshing นะครับ
อืม
มัทฉะตัวนี้ชื่อ p u r e มัทฉะจริงๆ มันเป็นชื่อ blend ของร้าน Peach Oriental อะครับ
อื
ตอนนี้เราก็จะเอาเอาเอา
ม
blend ของร้านเขามาครับ
เอาเป็นของเขามา
อ๋อ ก็ใส่นมใช่ไหมน่าลอง
ก็ก็คือมัทฉะนั่นแหละแต่ว่า
เนาะ เออก็คือมัทฉะ
ใช่มันคือมัทฉะลาเต้ครับ
จะเป็นจะเป็น ร้านที่จะเป็นแบบเหมือนเครื่องเบนของเขาอ่ะ
ใช
งั้นเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
่จะเป็น มัทฉะนะครับ ได้ครับขนมเพิ่มไหมครับ
ขนมเอาอะไร
ถ้าขนมก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ที่ไม่ได้โชว์หน้าตู้นะครับ เป็น Basque burnt cheese นะครับ
อ๋อเดชีส
ชีสเอาไหม
ใช่ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ยังไม่ได้เปลี่ยนขนมเข้าช่วงเทศกาลนะครับ ถ้าช่วงเทศกาลก็จะเปลี่ยนเป็นขนมอีกเซตหนึ่งด้วย
อืมอืม กรีด
<laughs>
<laughs> เอาอะไร ตัวนี้ใช่ไหม
ไหนล่ะ
มาคุมาคุโรอะไรกาว
มากุโระจะเป็น soft cookie ครับ
อ่าซอคุกกี้ใช่ไหมคะ
เป็นช็อกโกแลต ganache ราดด้านบนนะครับ
กานะ อ๋อ เอาไหน เอานี้ใช่ไหม
อืมน่ารัก
มามาคุโรกานาชค่ะ
ได้ครับ
แล้วอะไรอีกคะ อีกชิ้น เอานี้ไหม small ไหม
มันคืออะไรอ่ะ
คุกกี้แต่มันเป็นคุกกี้เหมือนกัน
คุกกี้
คุกกี้
เลยนะ
ใช่ใช่ตัวด้านตรงกลางจะเป็นมัชเมลโล่ครับ
หรือจะเอาเลมอนเค้ก อืม
ตัวด้านบนจะเป็นคุกกี้โลตัส top ไปครับ
เอาเอาแมวไหมเออเท้า
เท้าแมว
เอาเท้าแมวก็ได้
แมวดีกว่าเออเท้าแมวน่ารัก
เหนียวนะครับ
เหมียวค่ะ
ได้ครับ
เหมียวแมนดารินค่ะไม่ใช่
เหมียวแมนดาริน
ตอนนี้จะมี ลานดอกไม้นะครับโกโก
นะคะ
ค่ะ
้ทานหวานไหมนะครับ
ปกติปกติไหมหนู
ขอกองเลย
ค่ะ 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 ตอนนี้นะคะ เราทั้งสามคนนะคะ ก็มาอยู่ในร้านนะคะ แล้วก็สั่งเมนูมาแล้วก็คือมี
อืม
อ่าทีละคน อันนี้นะคะเป็น
ขนมก่อนนะคะ
ขนมกันมากุโร่นะคะมากุโร่นะคะ
มากุโร่นะคะน่ารักตากลมๆโตๆคุกกี้ราด
อืม อ่า โต
ซอสแบบช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ top ด้วยมัชเมลโล่
ใช่ ใช่ใช่ใช่
และอันนี้คือน่ารักมาก เหมียวแมนดารินนะคะ ก็จะเป็นขนมปัง
น้องเหมียวแมนดาริน
ที่เคลือบด้วยตัวชีสเมเจชีสหรือคาราเมล คาราเมลใช่ไหม
ไม่ไม่แน่ใจแต่ว่ามันหอม
ใช่หอมๆนะคะน่ารักมาก
อืม
และเมนูน้ำมีอะไรบ้างเอ่ย
น้ำของหนูนะคะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
น้ำของหนู
น้ำของหนู
น้ำอ่ะลานดอกไม้ค่ะ ตอนนี้จะเป็นน้ำส้มแบบผสมหลายอย่างมากเลย
อืม
ผสมเออร์เกรย์อ่าชาเออร์เกรย์ค่ะ มีน้ำส้ม
มีโซดาใช่มีท็อปปิ้ง
อร่อยมากเมื่อกี้แอบชิมอืม
สวยงามตกแต่งมีผลไม้ด้วยผลนี้
อืมบลูเบอรี่นะคะ
บลูเบอร์รี่
แอบชิมแล้วสดชื่นมาก
ของลินล่ะของลิน
แล้วของลินนะคะ อันนี้เป็น Purist มัทฉะนะคะ เป็นมัทฉะเข้มๆนะคะ ทางร้านแบบชงไม่หวานมากนะคะ ทานแล้วก็สดชื่น
ค่ะ
ค่ะของเจเป็น
สุดท้ายนะคะก็เป็น Ivory Coast นะคะช็อกโก้นะคะเป็นเอ่อช็อกเป็นช็อกโกแลตเนาะก็ก็คือช็อกโกแลตนั่นแหละโกโก้นะคะ
อืม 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 อืม
แต่ว่ามีความเป็นแบบเหมือนเป็นยี่ห้อ Ivory แล้วกัน Ivory Coast นะคะ
อืมอืม
ก็จะมีอันนี้สั่งหวานน้อยนะคะ เพื่อสุขภาพแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่เรา
สาวรักสุขภาพ
เรายังไม่ได้ชิมนะคะว่าเป็นไงเนาะเดี๋ยวลองชิมก่อน
ชิมชิม ชิมและรีวิวเลย
ถ้าเป็นหนูกับพี่หลินก็หวานร้อย
หวานร้อยค่ะ สาวแข็งแรงเกินร้อย ไม่ใช่อะไรน้ำหนัก
ก็เอ้ย มันมีความเข้มข้นแบบเข้มข้นมากอะคือแบบ
อืม
เหมือนไม่ได้กินน้ำเปล่า แต่ว่ากินช็อกโกแลตโกโก้จริงๆช็อกช็อกถึงถึงช็อกถึงจริงๆค่ะ
ช็อกแบบเป็นช็อกโกแลตจริงๆ เข้ม
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็ไปชิมขนมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
ๆค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่ร้าน Slow Brew นะคะ เราก็รีวิวอาหารไปแล้วรีวิวขนมไปแล้วเนาะแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะก็ปิดท้ายนะคะด้วยการที่เราจะมาสรุปนะบรรยากาศในร้านนะคะ คือร้านเนี่ยมีแบบคนมาตลอดเลยแน่นร้านตลอดเลยนะคะอ่าแล้วก็บรรยากาศเป็นไงคะให้หลินก่อน
อืม ใช่ ใช่ บรรยากาศนะคะตอนนี้ก็ใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะร้านก็มีการจัดแบบว่าให้เข้ากับเทศกาลและที่สำคัญก็คือร้านนี้น่ารักมากมีหลายมุมโซนด้านหน้านี้ก็จะเป็นแนววินเทจนะเจ้
อืม อืม แนววินเทจค่ะ
เนาะเป็นแบบว่าเป็นโทนแบบดำแบบดำๆ
แบบ
สีแบบคลาสสิกคลาส
นิดนึงคลาสสิกเออไม่ถึงดำมากเป็นสีคลาสสิกเนาะแล้วมีแผ่นเสียงแบบเป็นเอามาเป็นตกแต่งนะคะโซนหันข้างมาก็จะเป็นแบบเหมือนโปรเจคเตอร์เนาะเจ้เป็นแบบภาพฉายโปรเจคเตอร์
มันคลาสสิกสีคลาสสิกอืมอืม ใช่ ใช่ เป็นโปรเจคเตอร์เป็นตามฤดูกาลดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่คริสต์มาสนะคะ
อ่า อ่า
ก็จะมี
ก็จะเป็นคริสต์มาส
มีหิมะโรยเนาะใช
เออหิมะโปรยๆลงมาคือแบ่บว่าไปถ่ายภาพแล้วแบบคือสวยมากนะคะแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสองนะคะก็จะมีโซนให้เข้าไปนั่งแล้วก็แบบว่าตกแต่งสไตล์เหมือนบ้านแบบยุโรปเลยค่ะก็จะมีแบบมีเตาผิงมีแบบต้นคริสต์มาสอย่างเงี้ยคือแบบน่ารักมากมีโซนถ่ายรูปเยอะเนาะอืม
อืม อืม ใช่ ใช่ มีมีมุมถ่ายรูปเยอะนะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปนะ ก็สามารถมาที่ร้าน Slow Blue ได้นะคะ
สโลบูได้นะคะ
แล้วการเดินทางล่ะคะ
การเดินทางนะคะ
อ่ะ
สำหรับใครนะคะที่จะมาร้านคาเฟ่ Slow Brew นะคะก็คือสามารถถ้ามารถเมล์เนี่ยสามารถลงได้ที่ป้ายพันทิพย์แล้วข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งจะ
อืม
อืม
อยู่ตรงซอยงามวงศ์วาน สิบสอง ค่ะเดินเข้ามาประมาณร้อยกว่าเมตรประมาณสองร้อยเกือบสองร้อยเมตรค่ะร้านจะอยู่
อืม
ใช่
ขวามือค่ะเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรา สาม คนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรานะคะ
กดแชร์กด subscribe
ในช่องไปเที่ยวกันไหมซิสงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะคลิปหน้าค่ะ
ไปเที่ยวกันไหมซิสค่ะ
บ๊ายบายไปค่ะ
คลิปยังไม่จบนะคะ ยังมีช่วง Special Part ค่ะ เป็น part ที่เรานะคะ ไปกันอีกรอบนะคะ ในรอบของปีใหม่ค่ะ ขนมนะคะก็จะเปลี่ยนธีมแล้วนะคะ เป็นธีมในปีใหม่ค่ะส่วนรูปนะคะที่ฉายให้เพื่อนๆสามารถถ่ายรูปกันได้นะคะ ก็เปลี่ยนเช่นกันค่ะ ส่วนบรรยากาศในห้องด้านบนนะคะ ก็เปลี่ยนเช่นกันค่ะ ลองดูนะคะ มีการย้ายโต๊ะ เปลี่ยนที่นั่ง ย้ายโคมไฟ หรือว่าย้ายต้นคริสต์มาสนั่นเองค่ะ
อืม อืม ขนมน่ารักมาก รูดอฟน่ารักมาก อีนี่ก็น่ารัก น่ารักจังเลย ค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะ เราก็เห็นกันแล้วเนาะ ตอนแรกเนี่ย เอ่อ เรามารอบนึงแล้วนะคะ กับ Slow Blue นะคะ ก็คือเป็นธีมคริสต์มาสเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยขนมเนี่ยยังไม่มีนะคะ ก็คือขนมต่างๆที่ ที่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราเป็น special เนาะ เป็น เป็น part special ให้ดูละกันนะคะ หลังจากที่เราตัดคลิป เอ่อ ธรรมดาแล้วเนาะ ก็คืออันนี้นะคะ ก็จะมีขนมนะคะ ที่เราเอ่อสั่งเพิ่มมาเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เทศกาลปีใหม่นั่นเองนะคะ ก็มีอะไรบ้างคะ อ่ะ หลินก่อน
ของหลินนะคะเป็นราสเบอร์รี่โซดานะคะทานแล้วแบบสดชื่นมากแบบต้อนรับแบบคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ อืมฮึ
เปรี้ยวหวานซ่าค่ะ
ค่ะ ให้หวังซ่าของเด็กน้อยล่ะ
เป็นรูดอฟค่ะ เป็นขนม เป็นคล้ายๆช็อกคุกกี้ช็อกโกแลต
คุกกี้คุกกี้ช็อกโกแลต
และตาของมันก็จะเป็นมาร์ชเมลโล่แล้วก็มีเยลลี่เป็นจมูกอร่อยค่ะ
น่ารักด้วยเนาะอร่อยน่ารักด้วยนะคะ ส่วนของแป้งนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตอ่า hot chocolate นะคะ ก็จะมีตัวมัชเมลโล่ท็อปปิ้งอยู่นะคะ ก็เป็นน้องมัชเมลโล่เป็นแบบเหมือน snow snowman เนาะ แล้วก็มีมีอะไรอะป๊อกกี้เนาะเป็นแขนเนาะก็น่ารักยิ้มแป้นเลยนะคะ ก็เด็กน้อยก็อยากอยากเอ่อรับประทานนางนะคะ ก็กินไปเรียบร้อยนะคะ ส่วนหัวนะคะ <laughs> ก็ก็ก็เราก็ได้ ใช่ แต่อันนี้คือแป้งไม่คือแป้งสั่งแบบ ไม่มีนมไม่มีคือคือก็คือจริงๆเราเราสามารถ decorate ได้ สามารถบอกเขาได้นะคะ ว่าเราอยากทานหวานทานเอ่อใส่นมไหมไม่ใส่นมอะไรเงี้ยเราสามารถบอกได้หมดเลย อืม ใช่ก็ถ้าเกิดใครนะคะ ยังหาที่นะคะ ที่จะมาเที่ยวนะสำหรับปีใหม่นะคะ อ่าก็สามารถมาได้นะคะ ที่สโรบูนะคะ ค่ะไปแล้วค่ะ อืม